พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม มาพบมาพ้อกับ ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล นะครับผม มื้อนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เลิกงานแล้วก็ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวเบิ่งควายครับพี่น้องครับผม ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล อยู่ที่โต้งประภาวรินทร์ฟาร์มนะครับ ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ สำหรับ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ เข้ามารับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันนะครับ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่ง ควายเล็มหญ้ากันนะครับยามมื้อแลง บรรยากาศสดๆนะครับผม ก็ถือโอกาสนี้มาทักทายพี่น้องเกษตรกรพร้อมนะครับ เอ่อ ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล นะครับ หรือรายการที่ผมเฮ็ดอยู่เกี่ยวกับการสอบถามราคาวัวราคาควายตามตลาดนัดโคกระบือ นะครับ บ่ว่าสิเป็นตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตลาดนัดบ้านหันก็เปิดทุกวันพุธ นะครับ ตลาดเปิดตั้งแต่ ตี ตีสองตีสามพุ่นละพี่น้องนะครับ ตลาดที่สองที่ผมไปก็เป็นตลาดนัดหนองแกหรือตลาดนัดชมพูบุตร อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่สองตลาดนัดนี่แหละครับ สำหรับพี่น้องผู้ที่อยากทราบราคางัวราคาควายนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้นะครับ ราคาควายไม่ว่าสิเป็นราคางัวราคาควายนะครับ อัปเดต ทุกวันพุธกับวันเสาร์นะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งควายเล่นน้ำคือเก่าครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โต้งประภาวรินทร์ฟาร์มเด้อครับพี่น้องนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ มาทักทายพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ หรือเกษตรกรผู้มือใหม่มือเก่านะครับ ได้ทราบ ถึงสถานะปัจจุบันนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนผมนะครับบ่ว่าสิเป็นในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมมีคนติดตามจำนวน สองหมื่นสี่พัน กว่าคนแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าบ่ได้พี่น้องนะครับ ถ้าบ่ได้ผู้สนับสนุนช่องผมหรือว่ารายการผมอาจสิบ่ได้มาถึงทุกมื้อนี้นะครับ ส่วนเรื่องรายได้เข้ามาใน รายได้ของ YouTube ก็ บ่หลายปานใดนะครับ แต่ว่าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆก็เฮ็ดด้วยใจรักนะครับบ่ว่าสิเป็น ค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินของ ไอ้ ค่าเงินนะนะครับ มันก็อยู่ที่ประมาณสามสิบหกบาทนะครับ เฉลี่ยแล้วผมก็จะได้อยู่ประมาณเดือนละแปดร้อย เก้าร้อยประมาณนี้นะครับ สาเหตุที่ว่า ผมได้แค่ หกร้อยเจ็ดร้อยกันเนื่องจาก บุคคลหรือว่าเกษตรกรพี่น้องผู้ที่หันเข้ามาเล่นโลกโซเชียลนี่ หันมาเล่น TikTok หรือว่าหันมาเฮ็ดเพจนะครับ เพราะที่นี่เฮ็ดเพจเรา ค่าเงินมันบ่ได้ไปตามเป้านะครับ คนก็เลยหันมาเฮ็ด YouTube หลาย พอที่นี่พี่น้องเขามาเห็น YouTube หลายที่นี่ก็ ก็เลยกระจายรายได้กันนะครับ ผมก็มีช่องพี่น้องอีกคนหนึ่งก็มีช่องหมู่ผมก็มีช่องเป็นสิก็ กระจายกันไปมึงกลุ่มไผกลุ่มมันหรือว่า เอฟ ซี ไผ เอฟ ซี มันครับประมาณนี้นะครับ ก็ วัตถุประสงค์ที่ออกมามื้อนี้ก็ ออกมาพูดออกมาคุยกันนะครับผม ภาพเสียงชัดเจนบ่นะครับฝากคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยก็แล้วกันนะครับ เริ่มโพส แชร์เปิดใหม่ปิดใหม่ บรรยากาศนี่มื้อแลงนะครับผม บรรยากาศนี่มื้อแลงนะครับ มึงควายเล่นน้ำพี่น้อง อีกหมู่หนึ่งกลุ่มใหญ่อยู่พุ่นเด้อครับ กลุ่มใหญ่อยู่ในป่าพูนบ่ได้ออกมา อันนี้ก็จะเป็นแม่ลูกครับ มาเล่นน้ำปอมแปมปอมแปมอยู่นี่สองตัว พูดนะ สำหรับพี่น้องนะครับผู้ที่เขามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมแน่นะครับ ผมมี คลิปใหม่ๆหรือว่าได้ไปถ่ายฟาร์มอหย่างต่างๆพี่น้องก็สิได้เห็นก่อนนะครับ เวลาผมอัปโหลดลงไป นะครับ มื้อนี้ก็ มีลูกค้านะครับใน TikTok ผม มาสอบถามผมว่าช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนล นี่รับซื้องัวบ่นะครับผมก็เลยบอกว่าผมรับซื้อ ที่นี่พอผมรับซื้อเพิ่นก็เลย ส่งเบอร์โทรส่งที่อยู่มาให้แล้วผมก็เลยติดต่อนายฮ้อยไปขายไปบอกไปมึงให้เพิ่นนะครับมื้อนี้ก็ตกลงซื้อขายกันได้สี่โตนะครับ พี่น้องผู้ที่อยากจะขายงัวขายควายนะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาก็ได้นะครับผมมีนายฮ้อยเข้าไปมึงให้นะครับมีทีมงานเข้าไปมึงให้นะครับบ่ว่าสิเป็นอยู่ อำเภอใดจังหวัดใดนะครับก็ ลองเข้ามาพูดมาคุยกันเบิ่งก่อนนะครับผมส่วนราคาตกลงกันได้บ่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบระบบก็ได้นะครับเนาะ ทดสอบระบบทดสอบ สื่อทดสอบไอ้ ว่า อินเทอร์เน็ตที่ว่าผมใช้งานอยู่ซุมื้อนี้เนี่ย มันสามารถไลฟ์สดได้บ่ นะครับ ภาพเสียงชัดเจนบ่นะครับ พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาบอกผมแหน่ก็แล้วกันนะครับผม ไปเล่นน้ำเร็วไป ไปเล่นน้ำไปไปเล่นน้ำเร็วไป เชือกของเชือกของเชือกของ อีกม้วนหนึ่งเพิ่นได้มาอยู่พี่น้องพู้นม้วนหนึ่ง ม้วนหนึ่งอยู่ในป่า ไปแล้วห้อยโต้ง ม้วนหนึ่งอ่ะ พุ่นบ่ ตัวนี้ปล่อยเลยบ่เนี่ย พู้นเจ้าของเพิ่นกำลังย่างไปเอาควายพี่น้อง หยุด ลวดของลวดน้ำเดี๋ยวอย่าเพิ่ง แก้อยู่แก้อยู่แป๊บนึง มื้อนี้ก็มาไลฟ์สดเล่นๆกันนี่แหละครับพี่น้องนะครับ ทดสอบระบบเพราะว่า ระบบการทำงานผมมันสามารถ ปล่อยคลิปปล่อยหยังได้บ่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมสิไปไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ วันที่สี่ที่ห้านะครับ มีงานประกวดควายอยู่ที่ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปหยังทางนั้นบัด เดี๋ยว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  ทางพี่มาทางพี่ มานี่มานี่มานี่ มาทางพี่ ขามไปนี่ เข้าไป ขามไปเร็ว ขาบาดเด้อมึงไป ไอ้งัวเขาคอกพี่น้อง ขำแล้วไปยางเร็วยางเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว พูนพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้องพูนแม่นี่แข็งใหญ่ครับ แม่ดอนก็มีนะครับ ควายดอนก็มีพูนแม่ดอนแม่ดอนก็จะออกลูกละ บรรยากาศนี่มันแรงไรควายเขาคอกพี่น้องครับผม นี่ก็คอกหมูเก่า ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เล่นน้ำ ก่อนที่เขาคอกแวะเล่นน้ำก่อน ควร เริ่มดมแล้วตัวเนี่ยหอยโต้ง เริ่มดมกินแล้วตัวเนี่ย เริ่มเช็คแล้วตัวนี้เนาะ เออ
ไอ้ดอนนี่ทันทีไอ้ดอนเดี๋ยวนี้
บ่
ใกล้แล้วไอ้ดอน
มันถึงมาแรงนี่บ่โต้ง
น้ำย่อยนี่ผมบอกว่าหันกับน้ำย่อยอยู่
กำลังเอาควายเข้าคอกครับผม พูนหมู่หนึ่ง ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ไปเข้าคอกเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มีแม่ดอนนี่ใกล้สิออกลูกแล้วพี่น้อง นมสี่แล้ว เนี่ย นั่นไปเร็วไปเร็ว นอนสับ มาออกลูกในน้ำมาได้เด้ ลูกจมน้ำเด้ ไปไปไป ไปเร็ว ลุกเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เขาแปลกก็มีนะครับ เขาอุ้มบาทครับผมพวน ไปเร็ว เปิดไป ไปเร็ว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  ไป เขาคอกเขาคอก ยางเลยไปใส่บัดนี้ หยุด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  มาทางพี่มาทางพี่ มาทางพี่ ทางพี่ ไป ห้อยตัวนี้มันขึ้นยางไปยางมาสินี่ห้อยตรง โอ้ของมันอยู่พุ่นบ่ ไป ตัวใดดื้อก็มูอยู่นี่ห้อยตรง
นี่คือเขาความ
เขากอมบ่ โอ้คือดื้อแท้ฮะ
ดูกันดื้อครับ
บ่ จักโตกับห้อยตรงอยู่นี่
ตอนนี้เหลือว่าอะไรแล้วครับ
ยี่สิบ ยี่สิบหกโตครับผม ปลาเปลี่ยนขึ้นเลี้ยงไว้ หอกแล้วบ่ หอกแล้ว
เอาออกเรื่อยแล้ววัน
เอาไป นี่ก็ไม่ยางฮะคนเด้นี่ มาเขาคอก มาเขาคอกเร็ว เข้าไป โอ้บ่ไรกับบ่ไปอ่ะ เขาคอก อีกตัวหนึ่งไปทางใดล่ะโต้ง เออดำๆอ่ะ บ่ขึ้นบ่ เขาคอกเรียบร้อยแล้วครับผม คุณ เขาคอกเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม มื้อหน้าเจอกันใหม่นะครับ อ๋อ ไทยเมรอนบ่
เหลืออีกสามตัวคนที่
ที่เลี้ยวเห็นบ่ล่ะโตมืด
ไอ้ดอนมันกินบวมคักแล้ว
สิออกมาแรงอย่างเนาะ
สงสัยอยู่เนี่ย
ออกมาแรงอย่างเด้อพี่น้องครับผม เนี่ย ตัวดอนเนี่ย คุณน่ะ
สงสัยอยู่นี่พวกนี้
เออ
บวมไปหรอ
เออมานอนเฝ้าเด้อมาแรงเด้อ
มีเวลาบ่
มือแรงมานอนเฝ้านะครับเนี่ยนมกระซีแล้วพี่น้องครับผม นมกระซีแล้วนะครับ อัปเดตควายน้อยตัวนี้ก็หาวโด่งๆแล้วครับกินนมแม่ดีขนาดพูดนะ เอ้ยตัวแม่ได้ในเด็กอันมือแล้วก็ห้อยโต้ง เก้ามือครับผมพูดนะ เขาหนาวเลย เอานะครับคลิปนี้กับปิดไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วมืออื่นหรือว่ามือใหม่ก็สิมาไลฟ์สดให้มือใหม่นะครับ สวัสดีครับผม